ເອື້ອຍໃໝ່ ເອື້ອຍໃໝ່ ເອກະສານຕໍ່2ปีหลังของน้องแล้วล่ะบ่
เอกสารต่อ MOU 2ปีหลังของน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ใหม่ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วรวดเร็วทันใจแน่นอนเลยค่ะ เพียงแต่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราต่อ MOU 2ปีหลังค่ะบริษัทพี่ใหม่นะคะ ก็จะมีการสแกนเก็บเอกสารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์เอกสารนายจ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อวีซ่าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อ work ทั้งหมดพาสปอร์ตทุกหน้าเลยค่ะ เราจะเก็บไว้ให้กับน้องแรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยเผื่อที่ว่าในอนาคตนะคะ น้องแรงงานเกิดทำเอกสารสูญหาย ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ทางบริษัทของเรามีไฟล์สแกนเก็บไว้ให้ น้องสามารถมาขอแล้วไปแจ้งความและสามารถทำเล่มพาสปอร์ตที่ไทยได้เลย ดีบอ
ຄືບໍລິສັດເອື້ອຍໃໝ່ຄືດີແທ້ ນ້ອງເຮັດມາຫຼາຍປີບໍ່ຮູ້ສຶກຜິດຫວັງເລີຍ
ต่อ2ปีหลังกับพี่ใหม่ 4900 บาท รวมไม่ครบจบทุกอย่างเลยนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการพี่ใหม่เยอะๆเด้อ